อยากมีน้ำนมไว้ให้ลูกกินนานๆ เพียงทำตามขั้นตอนดังนี้ได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณแม่ต้องมีวินัยกับการปั๊มนม ปั๊มนมให้ตรงรอบปั๊มทุกๆ 2-3 ชั่วโมง ปั๊มนมในแต่ละรอบจะใช้เวลาในการปั๊มรอบละ 30 นาที เดี๋ยวสูตรการปั๊มนมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะ ปั๊มนมให้เกลี้ยงเต้า ระบายน้ำนมออกจากเต้านมให้ได้มากที่สุด เพื่อที่น้ำนมล็อตใหม่จะได้ผลิตขึ้นมา 2. ดื่มน้ำเปล่าให้ได้เยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ เพราะว่าน้ำนี่แหละค่ะเป็นองค์ประกอบหลักเลยในการนำไปสร้างน้ำนมให้คุณแม่ 3. หมั่นสังเกตเต้านมของตัวเองอยู่บ่อยๆนะคะ อย่าปล่อยให้เต้านมคัดจนเป็นก้อนแตแข็งๆ เพราะจะทำให้ท่อน้ำนมของเราอุดตันได้ น้ำนมก็จะหดลดน้อยลง และประคบร้อนและนวดเต้านมอยู่บ่อยๆนะคะ เพื่อเปิดท่อน้ำนมเวลาที่เราปั๊มนมน้ำนมจะได้ไหลออกสะดวกด้วย 4. บำรุงน้ำนม ถ้าบำรุงน้ำนมได้ทุกวันก็จะยิ่งดีค่ะ เพื่อคุณภาพน้ำนมที่ดีของคุณแม่ 5. เวลาปั๊มนมไม่ต้องเกร็งไม่ต้องกั้นหายใจนะคะ ไม่ต้องเครียดระหว่างปั๊มนม เพราะจะทำให้น้ำนมไหลออกมาไม่ได้อย่างเต็มที่